สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้ก็เป็นการรีรันแต้มนะครับ การแข่งขันนะครับ แข่งขันหมากรุกออนไลน์นะครับของบูรพาพยัคฆ์นะครับ ระหว่างไก่เก้าฟ้านะครับ เป็นฝ่ายสีดำนะครับ กับท่านขุนทองคำม้ายงขวานะครับ เป็นฝ่ายสีขาวครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่2นะครับ เป็นเกมที่2เกมแรกเนี่ยไก่เก้าฟ้ากับ ท่านขุนทองคำเนี่ยก็เสมอกันไปครับนะครับ ก็แบ่งกันไปคนละ 0.5 คะแนนนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่2ครับ เกมที่2ไก่เก้าฟ้าขึ้นทีหลังนะครับ ก็เป็นหมากสีขาวนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ขึ้นเม็ดมา เราเสริมโคนขึ้นไปนะครับ เสริมโคนขึ้นไป จังหวะต่อไปก็คู่ต่อสู้ยกม้ามานะครับ เป็นม้าเทียมนะครับ ไก่เก้าฟ้าจังหวะนี้ก็ยกเป็นม้าซ้ายนะครับ ตีม้าซ้ายขึ้นไป เหมือนเดิมครับ เกมแรกก็เป็นม้าซ้ายนะครับ แต่เสมอกันไปครับ จังหวะนี้แทงเบี้ยเขี้ยวงูนะครับ คู่ต่อสู้ก็ดันเบี้ยขึ้นมาสกัดนะครับ ก็เป็นรูปทรงของม้าเทียมโบราณนะครับ ฉีกโคนออกไปในตำแหน่งนี้ครับ ก็เป็นเขาเรียกม้าเทียม จังหวะนี้น่าจะตี เอาเรือมากดขุนมานะครับ เอาขุนไปไว้ทางขวาไหมตีเบี้ยขึ้นไปก่อนครับ เบี้ยของม้าซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้หลบนะครับ หลบขุน เอาโคนตามขึ้นไปก่อนครับนะครับ ก็เป็น รูปทรงของม้าซ้าย โคนไหนผลคู่ต่อสู้ตีเบี้ยคู่ริมมานะครับ ตีเบี้ยคู่ริมมานะครับ ตีเบี้ยคู่ริมเราไม่สนนะครับ ตีเบี้ยคู่นี้มาอีกนะครับ โอ้โห กินตัดเข้าไปก่อนครับ อยู่ไม่ได้แล้วเมืองบางกอกถ้าให้เขากินก่อนเนี่ย เราต้องเสีย รูป หน้าเบี้ยแน่ๆครับ จังหวะนี้ขยับเรือไปหนึ่งตานะครับ ค่อยๆกระดึบกระดึบไปดูนะครับคู่ต่อสู้ไม่หลบนะครับ คู่ต่อสู้ไม่หลบก็เอาเรือมาประกบอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นเรือนกกระจิบครับ เรือประกบคู่นะครับ ระเบิดเบี้ยมาในตำแหน่งนี้ครับ โอ้โห ถือว่าอันตรายมากนะครับ จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าต้องดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไปเลยนะครับ ก็ท้าแรกท้าฟันท้าชนกันไปเลยนะครับ ไม่ขอแนะนำนะครับ แต้มนี้นะครับคือ ปูสามเบี้ยมาของสีขาวเนี่ยกินตัดเข้ามาแล้วนะครับ เป็นการเปิดหน้าบ้านตัวเองนะครับแล้วเรือสองลำประกบคู่อ๋อหนีขุนมาแบบนี้นะครับ ก็เอาเบี้ยนอกกินตัดเข้าไปข้างในก่อนนะครับ มาดูกันว่าสีขาวจะใช้อะไรกินนะครับ ใช้ม้ากินครับ ใช้ม้ากินเราก็เอาเบี้ยกินตัดไปอีกนะครับ เพื่อต้องการเปิดนะครับ เปิดหน้าขุนนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีม้าบังอยู่ตัวเดียวนะครับ คู่ต่อสู้จะทำยังไงในตำแหน่งนี้นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ มีจังหวะที่จะยกม้าขึ้นไปกับดันโคนนะครับ คู่ต่อสู้ หนีขุนครับหนีขุนก็ดันโคนขึ้นไปดีกว่านะครับปลูกเบี้ยไว้ด้วยนะครับ เบี้ยโดนโคนจับกินอยู่นะครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้ก็ถือว่าเล่นได้เหนียวแน่นดีนะครับถอยม้ากลับไปแล้วนะครับ ถอยม้ากลับไปแล้ว ยกเรือขึ้นไปหนึ่งตานะครับป้องกัน คู่ต่อสู้เอาเรือมากดนะครับมากดมาทำให้เรา ขยับขยายตัวได้ลำบากนะครับ ก็ยกเรือขึ้นมากันก่อนครับระบบการป้องกันก็ต้องดีด้วยนะครับ จังหวะนี้ระเบิดเบี้ยขึ้นไปเลยนะครับก็ไหนๆก็ไหนๆครับม้าซ้ายก็เป็นทรง ที่ต้องระเบิดนะครับ จังหวะนี้ใช้โคนกินขึ้นไปครับนะครับ คู่ต่อสู้จะทำยังไงต่อครับ ยกม้ามาจับโคนจับเบี้ย จะกินเบี้ย 2-1 จับกินเบี้ยฝั่งนู้นด้วยนะครับหน้าโคนนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้น่าจะพลาดนะครับ เรามีจังหวะสวนเหมือนกันครับจังหวะนี้ต้องสวนขึ้นไปครับดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ ปักษาแหวกลังนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปครับระหว่างโคนกับม้านะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงนะครับคู่ต่อสู้ใช้ม้ากินเบี้ย ม้ากินเบี้ยมีจังหวะมาค่อมเรือนะครับ ค่อมเรือเรากินโคนเขาค่อมเรือ เอาเรือผูกเขากินเรือเรากินม้าเอาไปครับนะครับ วัดกันไปครับนะครับคนละแผลไปเลยนะครับก็ยอมมีเรือน้อยกว่าลำหนึ่งนะครับ แต่เรามีสองม้านะครับก็น่าจะสู้กันได้นะครับ ขยับเรือมานะครับ เราจะไม่กินม้าตัวนี้ครับม้าก็กินมาแล้วนะครับเราจะกินม้าตัวที่อยู่ข้างขุนนะครับ แล้วคู่ต่อสู้ต้องหนีม้าถ้าหนีม้าปุ๊บเราจะได้เบี้ยหงายมาใช้งานอีกหนึ่งตัวครับกินเข้าไปครับนะครับ ตอนนี้ก็มาดูตัวหมากกันครับก็ว่า ม้าสองตัวเขามีม้าตัวเดียวโคนสองตัวเรามีโคนสองตัวอ้าวคู่ต่อสู้เลือกที่จะเอาม้ามาตัดโคนครับก็ต้องยอมกันครับม้ากินขึ้นไปครับ นะครับ จังหวะนี้ คู่ต่อสู้กินม้าไปกินเบี้ยไปแล้ว เรือเราอยู่ตากดอยู่ไม่ค่อยดีครับขยับเรือหนีครับ หนีแบบนี้เล่นในนะครับก็เอาเรือไปจับโคนในตัวครับคู่ต่อสู้ปักโคนขึ้นมาแรกต้องการละลายตัวหมากแล้วนะครับในตำแหน่งนี้ก็คงต้องกินกันครับเอาเรือไปลุกก่อนดีกว่าไหมนะครับเอาเรือไปลุกปักหนึ่งดอกแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ก็เป็นการแข่งขันออนไลน์นะครับ ในรายการของบูรพาพยัคฆ์30 นาทีนะครับ ก็เป็นการรีรันแต้มนะครับจังหวะนี้ก็กินโคนมาก็เอาเรือมากดดันก่อนครับ เม็ดจุดอ่อนครับทำให้คู่ต่อสู้ใช้เรือสองลำไม่ได้นะครับต้องเอาเรือมาผูกเม็ดไว้ก่อนเป็นการดึงขากางเกงครับโยกม้าตัวล่างขึ้นไปผูกม้าไว้ครับ ยกม้าไปนะครับ อนาคตเราก็จะไหลเม็ดนะครับแต่เม็ดต้องไปติดเบี้ยเขาอยู่เนี่ย มีปัญหานะครับตำแหน่งนี้ก็เลยจึงต้องระเบิดเบี้ยขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ในอนาคตอาจจะลอยได้นะครับลอยเบี้ยขึ้นไป ลอยเบี้ยขึ้นไป เขากินฟรีเนี่ยนะครับอ้าวคู่ต่อสู้กินตัดมาแล้วนะครับ แหมเราแค่คิดแต้มนะครับคิดไม่ทันครับคู่ต่อสู้กินตัดมาแล้วก็กินมากินกลับไม่โก้ครับดันเบี้ยในตำแหน่งนี้นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ได้จังหวะโอกาสนะครับที่จะนะครับ ลากเม็ดขึ้นไปครับนะครับ เสริมตัวหมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งใจว่าจะเอาอ้าว เม็ดไปแทงเรือนะครับคู่ต่อสู้ถอยแบบนี้ เม็ดฟรีนะครับ เม็ดฟรีเบี้ยริมฟรีอ้าวกินลุกไปก่อนหนึ่งทีนะครับหนึ่งดอกแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันครับขุนหลบไปแล้วนะครับก็ลากไปกินเบี้ยริมนะครับ ม้าสองตัวไม่พอเรามีเม็ดอีกหนึ่งตัวนะครับช่วยป้องกันขุนครับอาจจะกินเรือเราจะกินเรือเราหนีก่อนครับหนีก่อนนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ คู่ต่อสู้ขยับขุนมาถ้าเรือลุกเขาจะเอาเรือปิดเรายังไม่อยากแลกเรือนะครับเรือเรา ตัวนี้ถือว่าแข็งแกร่งนะครับเม็ดทำไงจะไปได้โยกม้าไปครับทิ้งเม็ดลอยเม็ดให้กินเลยนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้กินเม็ดเราก็จะเอาม้าไปรุกกินเรือนะครับ เท่ากับม้าแลกเรือคู่ต่อสู้ไม่สนครับรู้ทันครับลากเรือหนีไปนะครับ จังหวะนี้เราก็ได้จังหวะเอาม้าไปกินเบี้ยนะครับม้าตัวล่างที่อยู่หน้าคุณเนี่ยกินเบี้ยรุกเข้าไปหนึ่งดอกแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันอีกทีหนึ่งนะครับ คู่ต่อสู้จะหนีไปไหนนะครับ ถ้าจะตกตา8นะครับ ตกตา8เอาเม็ดนะครับเม็ดที่เรามีปัญหาอยู่เอาไปไล่เรือก่อนนะครับ คู่ต่อสู้เอาเรือมาลุกนะครับลุกก็คงต้องเอาขุนไปติดนะครับ คู่ต่อสู้ขยับเรือลำหนึ่งจริงๆต้องขยับไป ผูกเรือนะครับถึงจะดีนะครับจังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าก็จะเอาเรือไปขึงคลองเจ็ดนะครับ เรือคลองเจ็ดเสร็จทุกรายนะครับเป็นการกระชับพื้นที่นะครับ คู่ต่อสู้ก็ถือว่าพลาดนะครับ ถ้าลากเรือไปผูกเรือไว้ก็ยังเอาเรือมากันได้จังหวะนี้ก็2ทีลุกจนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ทางช่อง YouTube ก็ดีจังหวะนี้ลุกไปหนึ่งทีครับทาง TikTok ก็ดีนะครับ ก็อามาลุกอีกหนึ่งทีก็จนครับทาง TikTok ก็ดีครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับ จังหวะนี้ก็รุกจนสวยงามนะครับกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ